สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ทานกาแฟด้วยกันครับ ร้อนๆกาแฟร้อนๆครับผมใช้น้ำต้มจาก กาต้มน้ำโบราณนะครับ มันได้อุณหภูมิของน้ำสูงกว่าเราใช้กาไฟฟ้านะฮะ ลองไปทำกันดูนะครับ กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้ามัน น้ำมันร้อนสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ มาทานด้วยกันครับเดี๋ยวพาไปดู เมื่อวานนี้ผม กวาดใบไม้กิ่งไม้ ด้านหลังบ้านวันนี้เดินไปก็ อาจจะเห็น สบายตาหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้กวาดเก็บ หลายวัน ช่วงหน้าฝนก็ ดูจังหวะในการ กวาดการเก็บหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้แหละถ้ากวาดแล้วก็จะ ดูสบายสบายหน่อย กาแฟมาด้วยครับ <coughs> ท้องฟ้าวันนี้ครับ โปร่งใสฟ้าเปิด ไม่มีเมฆนะครับ บ้านที่มีต้นไม้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ตื่นเช้ามามองเห็นใบไม้เขียวๆก็ทำให้รู้สึกสดชื่นครับ จริงๆแล้ว อยากจะเดินด้วยเท้าเปล่าแบบนี้ดีกว่านะครับ เดินเหยียบก้อนหิน เหยียบก้อนหินที่เป็นก้อนกรวด เพื่อให้เท้ามัน รู้สึกได้เขาเรียกนวดฝ่าเท้าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูอะไรไปนะฮะ ดูนกดูไม้ ดูยอดไม้ ต่างๆนะครับ ถือมาด้วยนะครับ ร้อนๆ อ๋อ ที่ว่ากวาดเมื่อวานนี่คือเป็นแบบนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ ไม่ได้กวาดนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากวาดก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ จะเดินเข้าไป เช้าๆก็อาจจะมียุงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เดินเข้าไปตามพงหญ้ามันก็จะไม่ค่อย ยุงก็ไม่มาหาเรา ถ้าเราเดินไปตามช่องทางเดินนี่ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ นี่ผมเดินด้วยเท้าเปล่ามานะครับ นี่ เดินเท้าเปล่าต้องระวังอันนี้มดตัวนี้นะครับ มด ตะนอยฮะ มดตะนอยกัดเจ็บ มันกัดเจ็บแต่ว่ามันมีประโยชน์นะคือมันช่วยกำจัด ศัตรูพืชนะครับ <coughs> ชอบ ดอกนี้บานได้นานมาก นี่ฮะถ้าเรา กวาดมันแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละครับ สบายเลยช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำ เพราะว่าฝนตก แล้วเราทิ้งความชื้นไว้ให้ดินนะครับ เลยไม่ได้รดน้ำนี่ก็เป็น โต๊ะนั่งเล่น กวาดไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ยังมี ดอกของไอ้ถำฉาหรือว่าดอกของ เนี่ยดอกของอะไรนะ ตัวนู้นดอกจามจุรีร่วงลงมา แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดินมาได้เท้าเปล่าได้แล้วครับ เท้าเรา ถ้าได้สัมผัสกับดินมันรู้สึก เข้าถึงธรรมชาตินะครับ รู้สึกมีความสุขผ่อนคลายนะครับ มุมนี้ผมก็ กวาด เก็บกวาดใบไม้ เว้นเป็นที่ให้มันเป็นทางเดินไปเป็นช่องนะครับ มุมนี้ก็กวาด ไปถึงบ่อปลานู่นนะครับ แล้วก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ มีธรรมชาติมีต้นไม้ชอบเนี่ยเวลาเราเดินแล้วให้มีต้นไม้ขึ้นมาสูงชะลูดขึ้น คลุม ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับมีรู้สึกมัน เป็นธรรมชาติดีครับ โดยเฉพาะต้นเพกานี่ เราต้องเลาะใบมัน ใบล่างมันครับเลาะออกมันขึ้นข้างบนนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะเหมือนดูรกดูรกกระตะลูกกระตา นะครับ เลาะให้มันขึ้นข้างบนนะครับต่อไปมันจะชะลูด เลาะให้มันขึ้นข้างบนต่อไปมันจะสูงชะลูดขึ้นแล้วก็จะดูสวย นะฮะ มีมะม่วงหล่นนะ มันสุกคงจะโดนแมงเจาะแต่กินได้อยู่บางส่วนกินได้อยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ ข้างบนมันมีเยอะ มีน้อยหนาด้วยครับแถวนี้ครับ บรรยากาศอุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยมันกำลังดีนะครับประมาณ18องศา เย็นสบายเลยครับ เนี่ยเราเดินมา ที่เราเก็บกวาดแล้วมันก็จะ ค่อยสบายตาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างหลังหน่อยหนึ่งนะครับ บรรยากาศข้างหลัง นี่ฮะ ดูนกข้างหลังครับนกพิราบ ต้นจามจุรี ลมเย็นๆ ใบไม้ปลิว นกเป็ดน้ำสองตัวนั่น ตอนนี้เวลาประมาณใกล้ๆ7 โมงนะประมาณ7 โมง ก็กำลัง เย็นสบาย ตื่นเช้ามาทานกาแฟก็ ทักทายกันนะครับ บางวันก็จะคุยเรื่องต้นไม้เรื่องประโยชน์ของการปลูกต้นไม้เรื่องของการ ใช้ชีวิตอยู่อย่างง่ายๆมันดียังไงนะครับ <coughs> บ่อปลานี้มันก็ พลาสติกมันอาจจะซึมนะฮะ ถ้ามันซึมเราก็ เปิดน้ำก๊อกที่ สายยางซึมเข้าให้มันเหมือนกัน มันก็จะเกิดออกซิเจนทำให้ปลาไม่ตายนะครับ รู้สึกว่าเอา ใบไม้แห้งมาคลุมไว้แบบนี้มันได้ผลทำให้ปลารู้สึกปลาชอบ ก็เลยยังไม่เอาออก อันนี้เป็น กระถางนี้เป็น บัวดินออกดอกสวยมากครับ หลากหลายสี ยังใกล้จะออกดอกแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้มัน เคย ยุบไป เหลือแต่กระถางตอนนี้ใบมันแตกออกมา ถึงฤดูของมันเองนะ เดี๋ยวจะมีดอกไม้อีกหลายๆอย่างมาให้ดู นะครับหลังจากฝนตก เราเดินกลับไป ด้านหน้าครับ นี่ บรรยากาศโล่งๆแล้วทางเดินที่เรากวาดไว้นะก็จะดู สบายตาแบบนี้นะครับ ถ้าให้ดีก็ตอนเช้าอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ออกซิเจนมันสูงครับออกซิเจนบริสุทธิ์เยอะก็ สูดลมหายใจยาวๆนะครับ แล้วก็ผ่อน ยาวๆเหมือนกันครับ อากาศออกซิเจนไม่ได้ซื้อ ที่อยู่ที่อื่นก็ไม่มีให้แบบนี้นะครับ ดูน้องปลา ดูหน่อยหนึ่งดูทุกวันครับ จริงๆแล้วอยากจะ เขาเรียกสูบน้ำออกแล้วดูว่ามัน มีตัวเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ปล่อยมันไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ สบายใจไม่ได้รดน้ำก็เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ ต้นไม้มัน ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝนตกมาเรา ไม่ได้ปลูกต้นไม้เสียเปรียบก็คือ ฝนมัน ทำให้เรามีรายได้ต้นไม้โตขึ้นทุกวันก็เหมือนกับเรามีรายได้ทุกวันนะครับ1 ต้น 1 บาท 1,000 ต้น 1,000 บาทต่อวัน 10,000 ต้นก็ 10,000 บาทต่อวันนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเราให้ฝน เติม ปลุกให้เราปลุกออมสิน <coughs> มะนาวร่วงครับ <coughs> มีดอกอันนี้ร่วงทุกวันเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินสักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็มี ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มีทุกวันนะประมาณ เดือนสองเดือนเนี่ย ร่วงทุกวันใคร ที่อยากจะ ลดเบาหวาน ก็สามารถเก็บกินได้ครับ มะนาวไม่เยอะครับ เก็บไปก็กินไม่หมดหรอกแต่ว่าก็เก็บไปอย่างนั้นแหละครับ แต่กลับมาที่เดิมที่รองเท้าวางไว้ <coughs> อ๋อเมื่อกี้ผมเอา ผลไม้มาวางใกล้ๆกาแฟตอนเปิดคลิป ให้ดูนิดนึงก็ได้ครับ นะฮะนี่คือต้นโกนี่คือลูกโกโก้นะครับ โกโก้มันจะลูกประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับมะละกอมะละกอใช่ แต่ข้างในมันเหมือน จะเหมือนน้อยหน่านะครับเมล็ดมีคล้ายๆน้อยหน่ารสชาติก็คล้ายๆน้อยหน่าแต่เมล็ดจะใหญ่กว่าแล้วก็รสชาติหวานๆกินได้ครับแต่ว่ามันมีเนื้อมันมีน้อยมันมีเมล็ดมาก เขาก็จึงใช้ มาทำ เมล็ดมาทำเป็นผงโกโก้ หรือทำเป็นกาแฟนั่นแหละ หรือถ้าไม่ใช่กาแฟเป็นไอ้ช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ผมแกะมานะครับ มันดำเพราะว่าเราตากไว้นาน จริงๆแล้วข้างในมัน แกะได้นะครับมันจะเป็น ก็คล้ายๆกาแฟนั่นแหละเป็น เมล็ดสีดำนะครับ เนี่ยจะเอาข้างในมัน ไปคั่วให้หอมแล้วก็เอาไปชงกินเหมือนกาแฟนะครับ แต่ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเขาก็จะ เอา ทำเป็นช็อกโกแลตนะครับ หรือว่าทำเป็น ประโยชน์หลายอย่างนะครับ มุมนี้ก็ บ่อปลากวาดใบไม้ ดีกว่าเมื่อวานนี้ครับกวาดมาไว้ สูงไว้ต้นใต้ต้นไอ้ผักหวานนะครับผักหวานใหญ่เบ้อเร่อเลยผักหวานยักษ์ สูงเป็น 15 เมตรได้มั้ง มันก็มี หอยเชอรี่ลอยฟูเต็มไปหมด เดี๋ยวจะลองตั้งกล้องแล้วก็โยนอาหารให้ปลาดุกไม่รู้มันจะขึ้นมาหรือเปล่า ก็ยังไม่ขึ้นมานะครับขึ้นมาแต่อาจจะขึ้นมาแต่ช้าเพราะว่าปลาดุกมันมีหนวดมันรับรู้ถึงแรงเดินสะเทือนของ แรงเดินของเรานะครับ เราโดนข้างนอกบนพื้นดินเนี่ยปลาดุกมันรู้นะ ถ้าเราอยู่ไกลๆมันก็ขึ้นอยู่นะครับ ไปดู ดอกไม้กล้วยไม้สวยๆครับบานมา อีกหน่อยแล้วนะครับเนี่ย กลิ่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อาจจะเช้าอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็รอให้ออกดอกอย่างเดียว หน้าบ้านก็รถเต็ม รถเยอะ ตรงนี้มีดอก ทุกวัน บานได้ทุกวัน ดอกอะไรเขาเรียกดอกอะไร ตอนแรกมันใหญ่มากต้นใหญ่มากผมก็ตัดแต่งให้มัน ไม่ให้มันเยอะเกินไป ถ้าเยอะเกินไปก็ รกบ้านครับ หน้าบ้าน ชอบอันนี้จังใบมันสวยใบหูเสือ อยากกินลาบ เจอฝนเข้าไปแล้ว ใบสวยเลย <coughs> แต่ไม่มีโอกาสได้กินลาบหลายวันแล้ว <coughs> ดอกมะลิเริ่มเหี่ยวฮะตาม ปริมาณน้ำฮะน้ำเราฝนมันทิ้งช่วง ดอกมะลิก็ เริ่มเหี่ยว แต่ก็มีกลิ่นหอมอยู่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะ จริงๆมันมีดอกที่กำลังตูมอยู่นะ แต่มันจะไม่บานนะเพราะว่าน้ำ เขาเรียกว่าน้ำ มันไม่เพียงพอ พูดถึงดอกมะลินั้นกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะฮะ คงจะ ทะลุจอไปถึง ทุกคนแล้วนะครับอันนี้ก็ ผักหวานป่านี่ ยังไม่ได้เก็บ เมื่อไหร่มันจะหมดฤดูก็ไม่รู้นะฮะออกเรื่อยๆนี่ฮะ เก็บได้เรื่อยๆแต่ว่ารอให้มัน วันสองวันนะครับมันจะได้ พอแกงพอกินนะครับ นี่ก็กระถินก็ออกอีกแล้วนะครับ ที่เด็ดให้ปลากินเมื่อ 2-3 วันก่อน ออกมาอีกแล้วมีหลายต้นนะมีต้นนึง อันนี้ก็ใช่ฮะ ถ้าเราตัดให้มัน เราอยู่ในระดับนี้มันก็จะออกมาเรื่อยๆครับมีเยอะมากครับเนี่ย ไม่ได้ถอนทิ้งนะครับ ตัดแล้วก็ให้มันไม่รกบ้านแล้วก็เลาะไอ้โคนมันด้านโคนนี่ไม่ให้มัน รกสายตาให้มันออกแต่ด้านบนนี้นะครับมันก็จะออก มันมาแบบนี้นะ เด็ดกินเด็ดให้ปลากินบ้างก็ได้นะครับ อันนี้เป็นต้นจามจุรีจะปลูกให้มันบังแดด บ้านตอนแดดร้อนๆนะฮะ แต่งกิ่งไม่ให้มันสูงเกินไป ไม่ต้องไปกลัวว่ารากมันจะมุดไป ทำลายซีเมนต์มันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก กลับมานั่ง ทานกาแฟ มานั่งทักทายกัน สวัสดีกินกาแฟยามเช้าด้วยกันนะครับ จริงๆชามะลิเนี่ยเคยมีคนเอาดอกมะลิไปทำเป็นชาจะมีร้านนะร้านชาอยู่บนดอยนะฮะ ชื่อชาดอกมะลิ ก็ขายกันแพงอยู่นะ ตอนเช้าเช้ามาก็อย่างนี้เลยครับเหมือนกับเรา ตื่นมาแล้วก็ อากาศมันกำลังดีนะครับถ้าตอนกลางวัน ก็จะมาคุยอะไรกันสมองมันก็จะสู้ตอนเช้าไม่ได้ตอนเช้ามันจะ สมองแล่นกว่านะครับแล้วก็ มันเป็นการทักทายแล้วก็ แบ่งปัน ถ่ายทอด ความรู้จักกันแล้วก็ใครที่อาจจะ ว่างๆไม่รู้จะดูอะไรก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ช่อง YouTube มันมีหลาย หลายแนวนะครับใครชอบแนวนี้ก็มานะครับ นี่ผมก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย โอเคครับทานกาแฟนะครับทานกาแฟกันหรือยังครับก็นั่งทานไปเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ คลิปวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ แต่ละวันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเปลี่ยนทุกวันทุกวันนะครับ เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ